เขารู้สึกอย่างไรเมื่อเราทั้งคู่ไม่ได้คุยกัน คลิปนี้เป็น Random นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็ค เอ่อ energy ของตัวเขาแล้วกันนะคะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ โอเค จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนที่ เงียบๆค่ะขรึมไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นคนที่ เอ่อ อย่างที่บอกไปว่าโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยคุยอะไร ตอนที่คุยกับคุณอาจจะคุยกันน้อยมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่ตรง ชัดเจนนะคะ อาจจะออกแนวขวานผ่าซากนิดๆนะคะ บางครั้งพูดอะไรออกไปเนี่ย มักจะไม่ค่อยแบบแคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีการแบบ เออ พูดอะไรที่มันตรงแล้วก็ แล้วก็แรงนะคะ คนคนนี้เนี่ย อาจจะเป็นคนที่เขามีธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ เป็นคนที่เป็นผู้นำ เป็นผู้จัดการ เป็นผู้บริหาร เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ย อาจจะหมายถึง ตำรวจทหารคนในเครื่องแบบก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้า energy ของเขาตรงเนี่ยไปฟังกันต่อได้เลยนะ อ่ะ โอเค ขอดูต่อนะคะ ถามถึงว่า ในช่วงระยะเวลาที่ห่างหายกันไป เราทั้งคู่ไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรบ้างคะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ เขารู้สึกอย่างไรบ้าง อืม จริงๆก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันนะ แอบรู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงค่ะ บางครั้งมีฝันถึง มีฝันร้าย มีฝันแบบเรื่องราวของคุณนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เขาเองก็ยังคงนึกถึงหรือว่าคิดถึงคุณตลอดนั่นแหละนะ แต่ว่ามันมีการ move on ไปแล้วเนาะ มัน มันไม่ได้มีการแบบ เอ่อ ได้คุยกันเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้คิดที่จะ take action อะไรนะคะ และเขาเองก็มองว่าในความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งคู่เนี่ย มันจบไปแล้ว จบสิ้นไปแล้วอะ มันก็ยากเหมือนกันที่ถ้าจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในตอนนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่า อาจจะมีการบล็อกกันหรือเปล่า อืม มันก็เลยยิ่งยากเข้าไปใหญ่อะค่ะ กับความสัมพันธ์ถ้าจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง คือเขารู้สึกว่ามันจบแล้ว มันเสร็จสิ้นแล้วกับความสัมพันธ์ แล้วก็เขาเองก็รู้สึกว่า ในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าอาจจะทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะ มีการ move on แล้ว มีการเปิดใจให้คนใหม่ๆไปแล้ว คือไม่ได้มายึดติดกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า อ่ะ โอเค ในเมื่อ move on ไปแล้วเนาะ ก็ได้แค่คิดถึงเฉยๆก็พอละ เฝ้าดูอยู่ห่างๆแบบนี้ก็พอละ เป็นกำลังใจให้คุณอยู่ห่างๆแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วอะไรทำนองเนี้ยค่ะ